รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้ววินเทจนะฮะตัวนี้เป็นไฟ100นะครับ ลูกค้าต้องการหม้อแปลงบวกสายไฟเพิ่มเงิน150 บาทนะครับทางร้านมีขายนะครับ หรือจะไฟใช้ไฟ DC ได้นะฮะ 7.5 โวลต์นะครับมีช่องเสียบไฟ DC นะครับ เครื่องเป็นวินเทจนะครับสภาพสวยนะครับใช้งานวิทยุถึงคลื่น 90 นะฮะแยกคลื่น AM FM นะครับ อันนี้ก็คือช่องต่างๆ ไปทดสอบระบบวิทยุนะครับ
แอร์โฟร์ไทย ซึ่ง ได้แม่นยำ และมีมาตรฐานสากล
นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
วิทยุถึงคลื่น 90 เมกะเฮิรตซ์คลื่นสั้นนะครับ
แอปพลิเคชันแอร์ไทยของมลพิษ อ่างว่า
อันนี้ FM นะฮะ
ตรวจวัดค่าฝุ่นละอองที่นำมาใช้เผยแพร่ผ่านทางแอปพลิเคชัน
อันนี้ AM นะฮะ
ชาติและกำหนดวิธีการตรวจวัด
AM ต้องกดตัว Duo นะฮะ normal นี่
เป็นไปตามที่องค์
FM นะฮะ
ประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดและสอดคล้องกับการรายงานสพิษทางอากาศแต่
AM คือตัว
ต้องไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจึงขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในข้อมูลแอปพลิเคชัน
เลเวลนี่ติดปกตินะครับเลเวลแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวทดสอบระบบเทปนะครับ
Air 4 ไทยเป็นไปตามค่ามาตรฐา นที่ใช้กัน
ไฟตรงนี้ก็ติดนะครับ ไฟเช็คแบตนะฮะติดปกตินะครับ เครื่องแจ้งตำหนิ ระบบเทปก็คือกอขวาไม่ได้นะฮะ กอซ้ายก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะถ้าม้วนฝืดก็ไม่ได้นะฮะ ทดสอบระบบเทปนะฮะ
育む風からしか青い線香
เทปเสียงดังดีมากครับ
颯のように
ตัวนี้เสียงดัง เลขเคาน์เตอร์ไม่เดินนะครับเลขเคาน์เตอร์ไม่เดิน
ザブングル颯のようにザブングルザブングル。
โอเคครับขอบคุณครับ